จากเหตุการณ์ตึกสตงถล่ม นะที่มี เหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่าแล้วก็ปรากฏว่าปลายทางของประเทศไทยคือตึกสทง ถล่ม สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน กลับเป็นเรื่องที่วันนี้ นะครับประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อย นึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา <laughs> คิดถึงลุงตู่ นะฮะไอ้ที่คิดถึงไม่ใช่อะไรครับ สังคม สื่อมวลชนประชาชน เริ่มจะเข้าใจยุคเผด็จการยุครัฐประหารหรือว่ารัฐประหารครองเมือง นะฮะ มันมีเหตุการณ์ตัวนี้เกิดขึ้นป๊บเริ่มที่จะขุดคุย เลยนึกย้อนถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าในสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจนะครับมีอำนาจบาตรใหญ่ในบ้านเมืองในขณะนั้นเนี่ยนะครับซึ่งบริหารโดยคสช.นั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นสิ่งที่ดีครับ นะลองนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดู นะเขาเริ่มนึกตั้งแต่ตรงไหนรู้ไหมทุนจีนรายใหญ่จำได้ไหมแจ็คหม่าอาลีบาบา นะที่มาสร้างโกดังสินค้าในประเทศไทย นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งไม่ต้องเสียแวตไม่ต้องเสียภาษี นะคือมาสร้างโกดังสินค้าขนาดใหญ่ที่ประเทศไทยเลย นะครับแล้วสินค้าที่อะไรเท่าไหร่นะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ต้องเสียแวตเท่ากับประเทศไทยไม่ได้อะไรหรือเรียกง่ายๆเรียกว่าเขตฟรีโซนก็ว่าได้ อันนี้คนก็เริ่มนึกถึงแล้ว นึกถึงหลานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดในค่ายทหาร นะครับ แล้วรับ งานราชการเนี่ยก็เป็นหลักพันล้าน ทุกคนก็เริ่มนึกถึง แต่ที่นึกถึงหนักวันนี้ที่เป็นจุดชนวนใหญ่ที่คนนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือทุนจีน นะตึกสตงถล่มนะครับ จากจอยเวนเจอร์ระหว่างบริษัทจีนกับ บริษัทไทย นะบริษัทไทยก็มีชื่อเสียง บริษัทจีนนั้นจะมีชื่อเสียงขนาดไหนเพียงใดคนก็เริ่มขุดคุย นะ ตึกสตงถล่มไล่ไปไล่มาผมเองก็พลอยได้ความรู้ไปด้วยเอ้า ประธานที่ปรึกษา นะครับ ไชน่าเรนเวลแห่งประเทศไทยของบริษัทจีนใหญ่ยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับ ที่ฆ่าตัวตายอ่ะ นะเอ้าเป็นทหารเลยครับก็มีความรู้ฮะ เออเกิดขึ้นสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกัน ผมก็เพิ่งรู้ว่าเอ้า ประธานบอร์ดสตงเนี่ยนะ นะหรือประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเป็นทหารเลยครับยศพลเอกชื่อพลเอกชนะทัพอินธรรมระเอ้าเป็นทหารรุ่นที่สิบห้าน้องเลิฟพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นประธานบอร์ดสตงผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เออ นะครับก็มารู้อีกว่าเอ้านะครับตึกสตงเนี่ยนะครับ มีการทำสัญญาตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสาม นะ สุดท้ายก็ถล่มนี่แหละครับ ก็เกิดสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกัน ก็มารู้อีกว่าเอามีตึกสตงอีกหลายแห่ง นะ จากจังหวัดนะพะเยาก็ยังมีเลยจังหวัดบ้านเกิดผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าตึกสตงที่พะเยาก็มีปัญหา นะครับเรื่องการจ้างการหนีงานการทิ้งงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีปัญหามีอีกหลายจังหวัดมีปัญหาก็เพิ่งรู้ครับ นะเริ่มขุดคุยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ เขากำลังขุดคุยอีกนะ โครงการรถไฟฟ้าความเร็วปานกลางไม่ใช่ความเร็วสูงนะ นะครับความเร็วสูงนี่สมัยท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรชินวัตร อาจจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงใช้เงินสองล้านล้านปรากฏว่านะ ศาลบอกว่าเฮ้ยไปสร้างถนนลูกรังซะก่อนค่อยมาสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง นะสุดท้ายมาสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ความเร็วปานกลางตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ เขาก็เริ่มขุดคุยเพราะอะไรรู้ไหม ทุนจีน บริษัทจีน นะครับ ล่าสุดนี่เอา ดี เอส ไอ แถลง บอกว่า มาดูที่ว่าอะไร ซินเคอหยวนใช่ไหม ที่บริษัทยิ่งใหญ่ ที่เป็นเหล็กไทยเนี่ยที่มาทำโรงงานเหล็กในประเทศไทยเนี่ย นะครับเอ้ามันชื่อ ซินเคอหยวน เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่เป็นโรงงานเหล็กในประเทศไทยแล้วก็พูดง่ายๆโรงงานเหล็กไทยราบคาบเลยนะครับเพราะเขากดราคา แล้วก็เป็นบริษัทที่เขากำลังตรวจสอบเรื่องคุณภาพ เออพลเอกประยุทธ์จากเขาก็นึกถึงหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เอาล่าสุดก็ไปอีก ที่ ดี เอส ไอ แถลงมั้งใช่ไหม บอกว่ากำลังตรวจสอบ ปรากฏว่าอย่างบริษัทไชน่าเรนเวลเนี่ย นะเรนเวลแห่งประเทศไทยนี่ นะครับที่เป็นยิ่งใหญ่ยักษ์ใหญ่รับงานราชการในนามของทุนทางจีนนี่นะครับ นะปรากฏว่าได้รับโครงการภาครัฐถึงยี่สิบเก้าโครงการ นะ มูลค่านี่กว่า สองหมื่นสองพัน ล้าน เออก็ทำให้ผมได้เห็นดีว่าแม่นะครับ ทุนจีนเนี่ยนะ นะ จริงๆผมนี่มีโอกาสพูดคุยนะครับที่เพื่อนผู้ช่วยทูตในประเทศจีนเนี่ยคนจีนหรือประเทศจีนเขาไม่ต้องการจีนสีเทาสีดำเลยนะครับ พวกจีนเทาจีนดำทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาเด็ดขาด จนกระทั่งหนีมาประเทศไทยกันเนี่ยก็เยอะเอาพูดตรงๆนี่แหละครับ ประเทศไทยทำไมมันหนีมาได้เยอะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เราชอบอย่างนี้กัน <laughs> ชอบอย่างนี้กันคือชอบรับ นะชอบรับกัน นะรับใต้โต๊ะ มันก็เลยกลายเป็นแหล่ง เนี่ยเราหลายวันนี้เราเริ่มขุดเขาเริ่มขุดคุย และเขาบอกว่าทุนจีนเบ่งบาน ในยุคทหารเป็นใหญ่คือยุคเผด็จการ ยุคทหารเป็นใหญ่ที่ทุนจีนเบ่งบานก็คือยุคสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรืองอำนาจ หลังการยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ วันนี้ทุกคนเลยคิดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นะคิดถึงลุงตู่ ผมว่าช่วยกันคิดถึงเยอะๆหน่อยช่วงนี้ ขุดคุยออกมาหน่อย เราจะได้เห็นภาพว่าเผด็จการครองเมืองรัฐประหารครองเมืองนั้นมันทำลายชาติบ้านเมืองได้ขนาดไหน ช่วยกันหน่อยครับ ผมเนี่ยพูดด้วยความมั่นใจเลย นะฮะ ระบบราชการไทย เหล็กเส้นนี่นะมีคนเล่าให้ผมฟังผู้รับเหมานี่แหละครับที่รับงานราชการนี่ นะตรวจคุณภาพเหล็ก test เขาเรียกว่า test เหล็กนี่นะ test เหล็กเนี่ย เขาเรียกคิดเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น ครั้งละหมื่นนะ อืม test เหล็กตัวนี้นะต้องจ่ายหมื่นหนึ่ง <laughs> ถ้าไม่จ่ายหมื่นต่อให้มาตรฐานขนาดไหนมันก็ test ไม่ผ่าน นะ อย่างเงี้ย มันก็ต้องกระชากหน้ากากกันออกมาที่สตงไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ นะแต่ถ้าประธานบอร์ด ก็เป็นทหารอันนี้ไม่ได้ว่าท่านดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวนะครับแต่ผมมองว่าเออนะครับในยุคที่ทหารเรืองอำนาจ นะมัน มันก็เป็นอย่างที่มันเป็นนี่แหละครับ วันนี้ กลุ่ม ชุมนุม ก็นำโดยจตุพร นะนายอะไรนะ แก้วสรรอดีโพ นายอะไรทั้งหลายแหล่นะครับที่พยายามจะชุมนุมเนี่ย ไม่คิดถึงเผด็จการรัฐประหารบ้างเลยเลยครับ ผมถามแค่นี้แหละ เออไม่คิดถึงเผด็จการรัฐประหารที่สร้างความหายนะให้กับประเทศไทยบ้างเลยครับ ทุกอย่างมันสืบทอด จัดล็อก การทำกฎหมายมาตั้งแต่สมัยรัฐประหารทั้งนั้นแหละครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีทำอะไรก็ลำบากไม่ใช่ง่ายครับไม่ได้ดังใจหรอกเพราะอะไรรู้ไหมกฎหมายมันยุ้มยิ้มไปหมดเพราะรัฐประหารสร้างเกราะกำบังระบบราชการ จะปลดอธิบดีคนหนึ่งไม่ใช่ง่ายนะครับไม่มีทางอธิบดีไปขึ้นกับปลัดกระทรวง ใช่ไหม จะสั่งอะไรก็ไม่ได้ง่ายนะครับพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลย เพราะฉะนั้น นายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความตั้งใจสูงนี่ผมเห็นเลยนะครับแต่ว่าอุปสรรคปัญหาจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากระบบที่มาจากเผด็จการ มาจากรัฐประหารครับ นะเพิ่งรู้ว่าอ้าวตึกสตงนี่นะงบนี่นะครับประมาณการเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพันหกสิบ ล้านและประมูล สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน <laughs> สุดท้ายทรุดลง อ่ะสิ่งที่เห็นต่อไปคืออยากเห็นว่าตึกสตงถล่มเพราะอะไรเอากันเอาจริงเอาจังเลยนะครับผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีเอาจริงเอาจังสำหรับเรื่องนี้แต่วันนี้ทุกคนคิดถึงประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นะช่วยกันคิดถึงเยอะๆหน่อยนะ นะขุดและคุยออกมาเยอะๆ ใครที่เกี่ยวข้องพยายามหน่อยนะครับอ่ะจำนงชัยมงคลฝากไว้แค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ